พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งแล้วก็ Astrology นะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมอีกครั้งหนึ่ง จากที่ผมพยากรณ์ สิบสอง ราศีในช่วงปลายปี ห้าเก้า นะครับ แล้วก็ต่อด้วย สิบสอง ราศีในช่วงปี สองห้าหกศูนย์ เอ่อ ก็ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้น น่ายินดีมากนะครับ แล้วก็ที่ผมได้เอ่อเกริ่นนำให้ฟังว่าในปี สองห้าหกศูนย์ เนี่ย มันมีดาวใหญ่ๆ ระดับบิ๊กระดับ Godfather ด้วยกันถึง สาม ดวงที่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายราศี หนึ่ง คือดาวพฤหัสหรือดาวจูปิเตอร์ สอง ดาวราหู สาม ดาวเสาร์หรือ Saturn นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายราศี ซึ่งแน่นอนครับ มันจะส่งผลกระทบไปต่อทุกๆราศีเลยทีเดียว และในครั้งนี้นะครับ ผมจะมาบอกรายละเอียด ดีเทลให้ลึกลงไปอีกนะครับ เพื่อเป็นการไขข้อข้องใจ เป็นการปลดทุกข์ให้กับท่าน หรือถ้าใครดีอยู่แล้วก็จะยิ่งบอกลู่ทางที่ดีให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยศาสตร์โบราณอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งศาสตร์นี้เนี่ยมีความเป็นมายาวนานเช่นกัน ก็คือเฟิงสุยการ์ดหรือไพ่ฮวงจุ้ย เฟิงสุยการ์ดหรือไพ่ฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับ เป็นการจำลองเอาเอ่อสัญลักษณ์มงคลต่างๆ รูปลักษณ์ต่างๆในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยมาใส่ลงไว้ในเฟิงสุยการ์ดอันนี้ ซึ่งจะมีเนื้อหามากมายทีเดียวนะครับ ซึ่งจะสามารถจะเอามาพยากรณ์หรือมาบอกกล่าวแก่แฟนๆเพจทุกท่านได้อย่างจุใจ แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์พิเศษในเอ่อเฟิงสุยการ์ดอันนี้ด้วยนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ของหลักจับซีก่วย ก็คือเป็นลักษณะของก่วยนะฮะ เอ่อที่เป็นสัญลักษณ์ขีดปากๆตรงนี้แหละครับนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่จะเข้ามาเอ่อเติมเต็มและบอกหรือพยากรณ์เหตุการณ์ต่างๆ ให้มันแม่นยำมากยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งจากใครที่เคยฟังเอ่อการโคจรของดวงดาวในช่วงปี หกสิบ ไปแล้ว อันนี้ผมจะเอาศาสตร์แห่งเฟิงสุยการ์ดอันนี้มาผสานกับการโคจรของดวงดาว ซึ่งจะออกผลพยากรณ์ออกมาได้อย่างเที่ยงตรงและแม่นยำทีเดียว และคราวนี้เป็นชาวราศีพิจิก ท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในปี สองห้าหกศูนย์ ผมได้เคยเกริ่นไปแล้วว่าในปี สองห้าห้าเก้า เป็นปีที่ชาวราศีพิจิกนั้น ยุ่งยากวุ่นวาย ทั้งเรื่องใจ เรื่องงาน และที่สำคัญคือเรื่องความรักและเรื่องส่วนตัว มันมีหลายอย่างที่ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้น จุกอกหรือเครียดไม่ได้อย่างหวัง รวมความไปถึงชาวราศีพิจิกที่ดวงความรักพื้นฐานไม่ดี ก็จะนำไปสู่การแตกแยกและเลิกราได้ อีกในหนึ่งจะหมายถึงปี สองห้าห้าเก้า นะครับ ชาวราศีพิจิกนั้นนำเงินบางส่วนไปใช้ โดยที่ตอนใช้เนี่ยคิดไม่ถี่ถ้วน ไปไปมามากลายเป็นความยุ่งยากหนี้สิน หรือเป็นปัญหาที่ชาวราศีพิจิก เรียกว่ามึนตึบเลยล่ะครับ และในปี สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ผมพยากรณ์ให้ฟังอย่างนี้ ความวิตก ความวุ่นวายใจ ความหงุดหงิด เงอะงะ เหม่งหมาง แล้วก็ความรู้สึก คิดเครียด นอยๆ บ้งบ้งต่างๆของชาวราศีพิจิกนั้นยังมีอยู่นะครับในปี สองห้าหกศูนย์ แต่ว่าคุณน่ะแข็งแกร่งขึ้น เพราะมันได้ผ่านศึกสงครามความยุ่งยากในปี สองห้าห้าเก้า มาแล้ว นะครับ อย่างไรก็ดีความวิตกกังวลตรงนี้ยังคงอยู่ แต่คุณจะรู้จักวิธีจัดการให้มันดียิ่งขึ้น ให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น ให้มันมากระทบจิตใจของคุณน้อยลง นะครับ คุณอาจจะทำตัวเขาเรียกว่า สบายๆ ปล่อยวาง เหมือน ไพ่หมายเลขศูนย์ตัวนี้นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ข้างล่างเนี่ยนะครับ เอ่อ จะเขียนเป็นขีดประๆตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาเขียนสัญลักษณ์ว่าหลี หมายถึงธาตุไฟ มันแปลความหมายถึงสิ่งที่คุณจะมีความรู้สึก สบายอกสบายใจมากขึ้น ธาตุไฟตัวนี้มันแทนความหมายถึงสติปัญญาและความคิด ฟูตัวนี้ไม่ใช่โง่นะครับ โง่คือ stupid แต่ฟูตัวนี้แทนความหมายถึงคุณปล่อยวางหลายๆเรื่อง ให้ตัวคุณเองมีความรู้สึกโปร่ง แล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้น คือสถานการณ์ความยุ่งยากวุ่นวายงี่เง่ามันยังอยู่แหละครับ แต่คุณจะมีวิธีจัดการจัดสรรปันส่วนให้ตัวคุณเองรู้สึกสบายใจยิ่งขึ้น และแน่นอนนะครับ สำหรับชาวราศีพิจิกในปี สองห้าหกศูนย์ แนวโน้มการเงินคุณจะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา ด้วยการอิทธิพลของการโคจรแห่งดวงดาว และ ใน Fengshui Card อันนี้ขยายออกมาเป็นภาพมังกรกำลังเล่นน้ำ หลักจับซีก่วยตัวนี้เขียนว่าข่ำหมายถึงธาตุน้ำ ในที่นี้มันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ มังกรตัวนี้กำลังเล่นน้ำอย่างมีความสุข ไพ่ตัวนี้ยังแทนความหมายถึงการได้บ้าน ได้ที่ดิน ได้รถ หรือได้อสังหาริม ริมทรัพย์ต่างๆ ซึ่งอาจจะได้มาในราคาถูก ในราคาที่ไม่แพงนัก ซึ่งนำมาสู่สิ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจขึ้น และที่ผมจะบอกจากนี้ต่อไปนะครับ มันแทนความหมายถึงเรื่องของความรัก ที่ผ่านมาปี สองห้าห้าเก้า ชาวราศีพิจิกพบกับความรักที่จุกอก รู้สึกเบื่อหน่าย เครียดไม่มีความสุข แล้วก็เป็น สัญลักษณ์ก่วยตรงนี้นะครับ มันแทนสัญลักษณ์ของความรู้สึกทรมาน คุณก็ทรมานจริงๆแหละครับในปี สองห้าห้าเก้า ในเรื่องความรัก ในปี สองห้าหกศูนย์ จะเป็นปีที่คุณพยายามจะขจัดความยุ่งยากต่างๆให้มันหมดไป ก็ด้วยสติปัญญาของคุณเองเช่นกัน นั้นความรักอะไรที่มันหมดอายุ ถ้าเป็นนม ถ้าเป็นโยเกิร์ต คือมัน expire ไปแล้ว มันกินไม่ได้แล้ว ให้ทิ้งแม่งไปเลยนะครับ แล้วมาเริ่มต้นใหม่ๆกับสิ่งที่ดีๆกว่า ถึงแม้ว่ามันจะขลุกขลักนิดนึง แต่มันก็ทำให้คุณมีความสุขมากกว่า ที่ผ่านมาคุณเดินไปเจอกับรักซ้อน เขามาซ้อนคุณบ้าง คุณไปซ้อนเขาบ้าง อีรุงตุงนาง วุ่นวายชิบหายเลยครับ ในปี สองห้าห้าเก้า แต่ในปี สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะมีการจบของสิ่งเก่าๆ เพื่อพัฒนาไปสู่สิ่งใหม่ๆ แม้ว่าในใจคุณจะมีความระแวดระวังหรือความกลัวอยู่ลึกๆ สังเกตตรงนี้จะเป็นเสือเข้ามาหลบอยู่ตรงขื่อหลังคา เอ่อ ขื่อบ้านนะครับ แทนความหมายถึงการรู้สึกระแวดระวังตัว ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นเสือเข้ามาอยู่ในกรงนะครับเขากำลังมองออกไปข้างนอก มันแทนความหมายถึงการระแวดระวังภัยจากภายนอก ผมกำลังจะบอกคุณว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันดำเนินไปในช่วงปี ห้าเก้า จนถึงปี สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้ ชาวราศีพิจิกที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาในช่วงปี สองห้าห้าเก้า จนถึงปี สองห้าหกศูนย์ แน่นอนครับ หลายสิ่งหลายอย่างมันดำเนินไปได้ดีขึ้น คือความยุ่งยากใจยังมีอยู่ แต่ว่าคุณมีวิธีจัดการ เปลี่ยนความคิดของคุณ เปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ ให้มัน รู้สึกดีขึ้น แล้วคุณจะมีความรู้สึกเบิกบาน รู้สึกมีความสุขกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ดีชาวราศีพิจิกให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ช่องท้องแล้วก็มดลูกสำหรับผู้หญิง ส่วนผู้ชายอย่าไปเล่นกีฬาที่มันโลดโผน ผาโผน บ้าๆบอๆนะครับ คุณมีโอกาสจะเจ็บตัวได้ง่ายมาก อันนี้ผมติงให้ระวังไว้เลย อีกสิ่งหนึ่งสำหรับชาวราศีพิจิกในปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ ผมกำลังจะบอกคุณว่า ในเรื่องของงานที่ชาวราศีพิจิกได้ดำเนินมาก่อนหน้านี้ ในปี สองห้าหกศูนย์ จะมีคนให้การสนับสนุน ถ้าเป็นงานที่มีการติดต่อและเอื้อกับระบบราชการ คุณจะได้รับการสนับสนุนหรือได้รับคำชี้แนะที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นคนที่นับหน้านับถือ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ในนี้บอกบอกว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนในปี สองห้าหกศูนย์ มีความจำเป็นอย่างมากสำหรับชาวราศีพิจิก นั่นหมายความว่าถ้าคุณเคยเป็นคนสุดโต่ง เคยเป็นคนขวางโลก เคยเป็นคน พูดจาขวางหูไม่ค่อยเข้าหูคน ปีนี้คุณลองปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ บางอย่างมันอาจจะฝืนๆบ้าง แต่นั่นจะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับคุณอย่างแน่ๆ สิ่งที่ผมจะบอกจากนี้ต่อไปสำหรับชาวราศีพิจิกในปี สองห้าหกศูนย์ มันมีนัยยะสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาบอกตรงนี้ไว้ว่า ถ้าคุณนะครับ ถ้าคุณ ได้เริ่มกิจการใดๆมาก่อนหน้านี้ในช่วงปี ห้าแปด ห้าเก้า แล้วมันไม่สำเร็จ ในปี หกสิบ ตรงนี้ให้คุณจบมันเลยนะครับ จบมันพอคัดแค่นี้แล้วไปเริ่มสิ่งใหม่ เพราะนั่นหมายความว่าสิ่งใดที่คุณเริ่มมาก่อนตั้งแต่ปี ห้าแปด ห้าเก้า แล้วมันเฟล มันไม่สำเร็จแล้วเนี่ย คุณอย่าไปทู่ซี้งี่เง่าทำต่อไปนะครับ ให้คุณพักหรือจบเลย อาจจะมีการขาดทุนเป็นเรื่องของตัวเลขนิดหน่อย แต่ในปี หกสิบ คุณจะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ โดยที่คุณไม่ต้องมาตะขิดตะขวงใจกับสิ่งที่มัน ไม่ได้กำไร มันขาดทุน มันไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงที่ผ่านมายังไงล่ะครับ และนี่คือคำพยากรณ์เพิ่มเติมนะครับ เป็นการชี้ช่องทาง เป็นการปลดทุกข์ให้กับชาวราศีพิจิก อย่าง ที่ชนิดที่เรียกว่าคุณสามารถจะเอาเป็นไกด์ไลน์ เป็นแผนที่ของชีวิตได้เลยในช่วงปี สองห้า